สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้จะลองหยิบปืนเก่ามาลองเล่นดูนะครับ ก็ มันเก่ามากแล้ว เมื่อสมัย สี่ห้า ปีก่อน สามสี่ ปีก่อนก็จะชอบเล่นอยู่นะครับ อ่า มันมีช่วงแรกๆที่ผมเล่นเกมก็จะ จะ ซื้อมาเล่นอยู่ เพราะว่าผมจำได้ว่าไอ้ปืน ปืนชนิดเนี่ยมันใช้ทองซื้อ อ่า ก็จะเก็บทอง เก็บทองซื้อมานะครับ ได้ ผมได้มาต้องสี่กระบอก สมัยก่อนก็จะเล่นอยู่ครับ ก็ลองหยิบมาเล่นดู แต่ว่าไม่ ไม่ได้เล่นนานแล้ว แล้วก็ไม่ได้อัพเลย ก็เลย มันอยู่แค่เวลแปดกับเวลเก้าเอง ผมว่าถ้าเวลเยอะๆก็น่าจะแรงอยู่นะครับ ส่วน reload เขา reload นานไปหน่อย สิบสอง วิ อ่า ก็เลยใส่โมดูลเพิ่ม damage เข้าไปครับ จะได้แรงหน่อย โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมนะครับ เป็นยังไงบ้าง มาเพื่อนๆ เอาปืนเก่ามาแอบยิงครับ เดี๋ยวเกมนี้มาเป็นตัวถ่วงเพื่อนสักเกมหนึ่ง ปืนจรวดวิถีโค้งระยะหกร้อย เมื่อสักสี่ปีก่อนนี่จะจะชอบเล่นนะครับ ปืนอันเนี้ย แต่เดี๋ยวนี้คง มันไม่แรงแล้ว มันไม่แรงเหมือนแต่ก่อนแล้ว มันต้องรอจับเป้าด้วยนะ โดนไหม โดนนะ แต่ว่ามัน มันไม่แรง เดี๋ยวผมเล็งก่อน เดี๋ยวผมเล็งก่อน อ่า เปิดเกาะ เปิดเกาะ งั้นเราไปยิงตัวอื่น และอีกอย่างหนึ่งมันไอ้นี่ด้วยล่ะครับ มัน reload นาน โอ้ แอบก่อนครับ แอบก่อนครับ มาแล้วเพื่อนมาช่วยหน่อย จะรอดไหมเนี่ย แหม หายตัว หายตัว รอครูดาวเรามาพอดี เดี๋ยวไปเก็บตัวล่างก่อนครับ ไม่มีใครเฝ้าบัน <laughs> เฝ้าสะพานเลยเหรอ เอาหน้าเพื่อน เฝ้าสะพานหน่อย เมื่อกี้เราก็นำมานี่นา เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนครับ เขาถอยแล้วเขาถอยแล้ว เอาละเก็บเก็บอย่างนี้เก็บ เลือดเหลือน้อยครับ คิวได้คิวด้วยได้คิวด้วย เขากำลังโถมลงมาข้างล่างแล้วเราต้องช่วยเพื่อนครับ เลือดน้อยเลือดน้อยตัวนี้เลือดน้อยครับ เดี๋ยวผมหาเป้าตัวที่อยู่ระยะใกล้ก่อนครับ เขาจับเป้าช้าไปหน่อยนะผมว่า reload ก็ช้าไปหน่อย reload ต้องสิบสองวินะครับ เอาเพื่อนคิวไปก่อนครับ ล็อกเป้าไว้ครับล็อกเอ้ยมีเพื่อนมาข้างบนมาข้างบน <laughs> ไม่ทันใจจรวดนี้ไม่ทันใจเลย ช่วยเพื่อนข้างบนก่อนครับ เอาละคิวเปล่าครับคิวเปล่าครับ ไม่ได้คิวครับ อุ้ยเพื่อนหายอีกแล้ว อย่างนี้ก็ไม่โดนเนี่ยครับ เวลาเพื่อนขึ้นข้างบนก็ขึ้นกันหมดเลยอ่ะ โดนแล้วผมโดนแล้ว <laughs> ไม่รอดแล้ว โดนแล้วครับ เวลาโถมก็โถมขึ้นไปข้างบนกันหมดเลย ไททันสไลเยอร์ กำลังจะคิวโดนคิวเหมือนกันครับ ยิงแต่ไกลเลย โอ้ยโดนโดนโดน ขอเลือดหน่อย <laughs> อ้าวอ้าว โอ้จะรอดไหมเนี่ย โอ้ย แรงด้วย ไม่รอดครับ ไปต่อไปต่อ เอาเสาคืน เสาคืนมาครับเสาคืนมา ผมต้องไปคุมเสาล่างไว้ก่อนครับไม่งั้นเนี่ยมาอีกแล้วเขามาอีกแล้วไปครับ เราต้องเราต้องคุมเสาล่างไว้ อย่าให้เขายึด หืมเขามาสามแล้วเนี่ยเพื่อนอ่ะ อือหือซ้ายฝาซ้ายฝาไม่รอดครับ เข้าไม่ถึง อ่าไปเลยครับสามคนไปเลยครับ เดี๋ยวยิงสนับสนุนไปเรื่อยๆ เราต้องชิงเสาคืนนะครับ แต่นี้มันมีหมออยู่ดิเติมเลือดอยู่เรื่อยๆเนี่ยเพื่อน เอาไงดีเนี่ย ลวงไปอีกหนึ่ง โหชิงเสาคืนยากมาก ลวงไปหนึ่งแล้วครับเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง อ้าวยังอยู่ยังอยู่ ต้องจัดการหมอก่อนนะครับเนี่ยหมอหมอ เติมเลือดให้เพื่อนดีเหลือเกิน เอาละเอาละเพื่อนไปยึดอีกได้หนึ่งเสาแล้ว ไม่สำเร็จครับ ไม่สำเร็จ ถูกยึดคืนไปอีกหนึ่งเสา ไม่ทันครับโอ้โหใต้สะพาน เขามีหมอมารักษาอยู่หนึ่งครับ เกมนี้ก็ยังทำ damage ได้ พอสมควรนะครับยัง kill ไปได้ห้า แต่ก็แพ้ไปครับ โอเค ก็ลองครับลองเล่นๆครับปืนเก่า ถ้า อัพให้ แรงกว่านี้ก็อาจจะมีประโยชน์กว่านี้ก็ได้นะครับแล้วก็ใส่โมดูล เพิ่ม damage เข้าไปอีกครับเพราะว่าการโหลดของเขามันช้าไปหน่อย สิบสองวิ มันนานครับผมว่าสักหกวิก็พอแล้วเนี่ย ทั้งสอง แต่ว่าเขายิงได้ไกลแต่มันไม่แรงครับแค่นิดเดียวเอง ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสักสี่ปีก่อน สามสี่ ปีก่อนก็จะชอบเล่นอยู่ครับสำหรับปืนชนิดนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีทุกคนนะครับ